รีวิวจากทางบ้านที่อุดหนุนเหง้าบัวหิมะไปมาดูกันว่าจะได้เยอะขนาดไหน
สวัสดีค่ะพี่แม่ นี่หัวบัวหิมะของหญิงได้แค่นี้แหละพี่ เสียหน้าเสียดายไม่น่าย้ายบ้านเลยเนาะถ้าไม่ย้ายบ้านน่ะ จะได้เยอะกว่านี้อยู่ ไอ้หนูไม่เอา ไอ้นั่นมันทิ้งเนาะเหลือลูกเล็กๆเยอะเลยใน กัดต้นมันน้องหญิงขุดเอาเอาใส่ถุงปุ๋ยปลูกค่ะ เอาไปไว้ในกรีนเฮาส์เผื่อมันจะลูกไอ้ที่เล็กๆยังเล็กๆอยู่เผื่อมันจะโตเนาะ ก็เดี๋ยวรอให้ต้นมันแบบว่า ให้ต้นมันตายหรือว่ายังไง เดี๋ยวค่อยตัดต้นมันออก เดี๋ยวค่อยขุดเอาเหง้าไว้ปลูกอีกปีหน้าค่ะ ก็ทีแรกน้องหญิงนึกว่ามันจะไม่ไม่เป็นหัวให้ค่ะ เพราะว่าต้นเล็กๆเองพี่ต้นไม่ใหญ่ เนี่ย ยังหัวเล็กๆเยอะเลยพี่ดกมากๆ ลูกเยอะมากๆ แต่มันยังไม่โตค่ะ ลูกเท่านิ้วก้อยนี่แหละค่ะ ถ่ายมาให้ดูค่ะ นี่แก่นตะวันหลงเหลืออยู่ <laughs> เคจ้า